คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องโค้ดบ๊อบ Channel นะครับผม วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาลุยกันในทุน เจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนะเพื่อนๆนะก็จะซัด bet ที่มันสมน้ำสมเนื้อกันหน่อยวันนี้มาทุนเยอะผิดปกตินะครับผมก็ซัด bet ยี่สิบนี่แหละฮะเอาแล้วเปิดมาเข้า free game bet ยี่สิบแบบนี้ หวานเจี๊ยบดีครับรออะไรอ่ะพี่ๆน้องๆทุกคนนะไปครับผมสิบหมุนแรกครับกับ free game ครั้งแรก เรียกว่ามาเร็วสุดๆเลยนะครับวันนี้นะเสิร์ฟถึงที่อย่างจุใจจุแน่นจุใจกันไปเลย นะ โอเคฮะคนลุยพร้อมๆกันเลยนะทุกคนนะโอเค โอเคฮะทุกคนสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับใครที่ผ่านเข้ารับชมรับฟังนะครับผมนะ ฝากด้วยนิดนึงกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมกด sub ไว้เพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรมดีๆที่มีมาอนาคตนะจ๊ะมันจะแจ้งเตือนเพื่อนๆทุกคนที่โทรศัพท์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นั่นแหละ โอเคกิจกรรมจัดตอนไหนอยู่ที่ทุกคนนะแต่ตอนนี้คือสภาพเหี้ยมากนะ เข้า free game ยี่ bet ยี่สิบ สิบหมุนนะทุกคนได้มาแปดสิบแปดบาทว้ารวยแย่เลยอย่างนี้ ไอ้บ้าเอ้ย ใช้ไงหมดเนี่ยไอ้สัตว์ อืม อ่ะทุกคนยังไงวันนี้ก็มีอะไรจะฝากนิดนึงนะผมนะเริ่มเข้าสู่หน้าฝนกันแล้ว นะหลายๆบ้านหลายๆที่คงตกกันทุกวันตกปรอยๆอะไรอย่างนี้ก็ นะครับผมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมนะ เดี๋ยวจะป่วยเอาไม่ใช่อะไรด้วยความเป็นห่วงนะครับผมโอเค ลุยกันต่อเลยดีกว่าฮะ เพราะตอนนี้สภาพผมน่าจะแย่เหมือนกันนะดูจากทรงแล้วน่าจะแย่กว่าเพื่อนๆอีกนะ ไอ้เหี้ยอุตส่าห์ดีใจนะเปิดมาเข้า free game เลยนะ เออแล้ว bet ยี่สิบด้วยไงก็คือตึงอยู่อ่ะอืมชื่อเสียงเรียงนามพี่เขาก็ตึงอยู่กับ bet ยี่สิบ แต่ช่วงนี้แปลกๆนะเพื่อนหรือยังไงวันนี้แปลกๆเหรอ ไอ้เหี้ยได้มาแปดสิบแปดบาทเหลือจะเชื่อ มึงบอกกูทีทำเพื่ออะไร ไอ้สัตว์ร้อยกูดีใจเหรอแล้วเขียวดอกนี้มาแล้วไง แล้วเขียวดอกนี้มาแล้วไงเพื่อนแล้วไหล combo ต่อมาดิ ยังไงยังไงไหลไปต่อเอาเน้นๆหรือเปล่า โอเคได้มาห้าร้อยได้อยู่แต่จริงๆมันน่าจะไหลต่อได้นะหน้าเกมมันดูจะไปต่อได้แต่ไม่ได้เฉยเลย เออฉันเองก็งงเหมือนกัน มาเริ่มกันใหม่ว่ะ ดูซิวันนี้จะได้สักเท่าไหร่กันเชียว bet ยี่สิบตึงๆยาวๆไปเลยครับผม มา ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคลุย ยังไง โอ้โหเออพูดถึงเรื่องฟุตบอลก็คิดได้เลยนะยินดีกับแชมป์ด้วยนะผมนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะทำการฉลองแชมป์ไปเรียบร้อยแล้ว เอออุ๊ยด้านแดงเหล่านี้พันแปดสวยๆตึงๆ เฮ้ยมันชอบมาเวลาผมพูดเรื่อยเปื่อยเหมือนกันนะเนี่ย เวลาพูดนอกเรื่องเนี่ยมันชอบมานะ เออ เอาหน่อยจีวะ เอาหน่อยจีวะ โอ้โหนึกว่าเคจะไหลมาโถ่เอ้ย เย็ดเป็ดเย็ดไก่โอละเอแถวแรกก็ไม่เข้าอีก แต่มันได้อยู่แหละเพราะว่าตอนนี้เริ่มชิลแล้วเพราะว่าพี่แดงมา พี่แดงเอาให้ไง เออพี่แดงเอาให้ทำให้เรากลับมาอยู่ในช่วงที่ปล่อยใจได้นะครับผม สองพัน กว่าบาทนี่คือชิวๆเล่นไปได้เลย ไม่หมดแน่นอนนะครับผมอย่างน้อยได้แน่ๆหลักพันนะวันนี้ ผมคงไม่ปล่อยให้ตัวเองกลับไปสู่หลักหลักร้อยหรอกทุกคนเชื่อผมปะ แล้วเอาเพิ่มหน่อยดีกว่าเอาสักพันหนึ่งดีกว่าไป เออเอามาลองแก้ตัวดูอุ้ยสิบสี่หมุนเลยเหรอ มา หนึ่งพัน บาทนะครับผมกับการซื้อฟรีเกมรอบนี้นะ สิบสี่หมุนมาดูกันซิว่าจะได้ไหมถึงพันเนี่ยถ้าไม่ได้นี่ก็คือว่า ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันจริงตั้งแต่สิบหมุนแรกมันได้มาแปดสิบแปดบาทแล้ว เออ อ่ะเก็บคูณมาก่อนแล้วกันนะ เก็บคูณมาก่อนแล้วกันยังไงสิบแถวแรกโอ้โหเสียดายฮะไม่เป็นไร ค่อยๆกันไปค่อยๆกันไปยังเหลืออีกเยอะ แล้วคูณเริ่มมาแล้วคูณเริ่มมาตึงแล้วขอแตกดีๆสักทีเถอะพี่ไป พี่จ๋าพี่หนน้องขอหน่อย หนูขอหนูขอหนูขอพี่ขอหน่อยพี่ดอกนี้ยังไง ไอเวน ไอเวนสวยแล้วไหลมากับสิบแน่นอนนะดอกนี้เปิดวายแถวสามแล้วเจแถวแรก อืมเจแถวแรกเฮ้ย โอ้โห เอออาจจะได้อยู่ได้พันแปดสิบสี่บาทครับผมกำไรแล้วแหละฮะ กำไรแล้วกำไรแล้ว ที่เหลือ แล้วแต่บุญแต่กรรมแล้วดูซิมันจะเข้าไหม เขียวดอกนี้ สองพันแปดร้อย เออต้องงี้เออ สวยไอ้เหี้ยอย่าให้เสียชื่อเบสยี่สิบ อืมคือทำดีมาตลอดหลายวันแล้วมึงอย่ามา อย่าเพิ่งอย่ามาแผ่วตอนนี้ โอ้โหนึกว่าจะเข้าอีกสิบหมุน จะบ้าเกินไปละเอายังไง สองหมุนสุดท้าย มาสุดท้ายแล้วยังไงฮะ โอเคได้มา สี่พันหกร้อย ทุกคนคุ้มจัดนะกำไร สามพันหกร้อยสามสิบ บาทนะ เออซื้อฟรีเกมไปพันหนึ่งหักไป ไปครับผมไปเรื่อยๆครับผม มาอย่างนี้ก็สักหน่อยละกันนะครับผมเวลามันยัง ได้อยู่นะดูจากทรงแล้ว พอที่จะขยับไปต่อได้อีกสักนิดนึงนะเพื่อนนะ เออ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้ขอบคุณมากเลยนะครับผมที่ไม่กดออกกันก่อน อ่าโอเคไหม อีกสักหน่อยแล้วกันนะเพื่อน อืม มายังไงไปต่อเลยครับ รออยู่ครับผม รอดูของดีอยู่นะครับ มาเมื่อไหร่บอกด้วยนะ อย่าเพิ่งเงียบอย่าเพิ่งเงียบ อย่าเพิ่งเงียบนะพี่ จัดมาครับผม ดูทรงเงียบๆงี้ผมว่าเดี๋ยวได้ซื้ออีกรอบแน่นอนเลยว่ะเอาไหม จัดเลยไหมทุกคน ฮะ เดี๋ยวเหลือสัก หกพัน เป๊ะๆจัดแม่งเลยแล้วกันอีกซื้อสักรอบนึงนะ ก่อนจบก่อนจากไป หนึ่งพัน บาทฮะมาเสี่ยงไปพร้อมกันโอ้รอบนี้สิบหมุนครับผมมา ดูพร้อมกันเลยว่ามันจะรวยจะปังหรือเปล่านะครับ อืม ถ้าปังๆก็จบได้ที่ฟรีเกมนี้อีกเช่นเคยนะครับผมนะฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยฮะ โอเค ไปครับผมเก็บคูณมาก่อนวัยรุ่น สวย ไอ้คูณเริ่มเด้งว่ะคูณเริ่มเด้งเริ่มมาว่ะแล้วเมื่อไหร่เงินจะมา รออยู่นะ เออ มาได้แล้วมั้ง มาได้แล้วมั้งเพื่อนยังไง เหลือหกหมุนนะเออแล้วยังไงเข้าเปล่าเข้าเปล่ากดเอามาแล้วเข้ามาอีกสิบหมุนทุกคนหวานเจี๊ยบ ไปดีครับผมสิบหกหมุนว่ะทุกคนเอาเรื่อง ต้องมีหมื่นแล้วไหมเพื่อน อะ หมื่นต้องเข้าแล้วไหมหรือยังไง ไอ้ชาย นี่ยี่สิบหมุนเลยนะเว้ยถ้ารวมกับที่ซื้อมาบวกกันอีกอุ้ยแดงดอกนี้ แดงดอกนี้อื้อหือเก้าร้อยสวยๆฮะ โอเคทุกคนงั้นจบที่สิบสามหมุนนี้แล้วกันนะมาลุ้นพร้อมๆกันว่าจะขึ้นหมื่นได้ไหม เออ น่าลุ้นนะเอาจริงๆพูดเลยว่าคูณแม่งก็หนักนะคูณยี่สิบเนี่ย แล้วเหลืออีกสิบหมุนไง เออว่าไงอะวัยรุ่นซะหน่อยไหมล่ะโอ้โหขาดแดงแถวแรกอะ เฮ้ยเอาดีๆเหี้ยมึงเหลือแต่หมุนมึงไม่มีเงินให้กูเลยอะ อะไรอะเนี่ย เฮ้ย เอาดิโอ้โหเงียบยาว เงียบยาวถามจริงยี่สิบหมุนได้มาแค่นี้เหรอ ไม่เอาเออสวยเก้าร้อยเว้ยเจ ไหลมาต่อยังไง ยังไงโอ้โห เอออ่ะเท่าไหร่เท่ากันไว้เพื่อนเว้ยน่าจะไม่ถึงแล้วแหละหลักหมื่นเนี่ยดูทรง มันมีแต่หมุนมันไม่มีออกมาเลยว่ะทุกคนโอ้โหหลอกให้ดีใจสุดท้ายจบที่ เจ็ดพันสามร้อย ไม่เป็นไรฮะถือว่าสวยแล้วเหมือนกัน ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่ในวันถัดไปฮะทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอให้ทุกคนโชคดี รวยๆเฮงๆฮะแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ